ตอนนี้สังเห็นว่าเป็นงู มีงูอยู่ในนี้ ไม่รู้ว่างูอะไร นะ กี้ งู งู กี้กี้ถอยถอย กลัวว่างูเห่าจะมากินหนูนะ กี้มันตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับอยู่ น่าจะจิ้งเหลน จิ้งเหลนหรืองูอะ โอ้งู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  งูครับ ถึงไม่รู้ว่างูอะไรนะ น่าจะเป็นงูอ่ะ เนี่ยอาจจะมองไม่ชัดแล้วกล้อง งูหรือจิ้งเหลนวะ มันแลบลิ้นด้วยอ่ะ งูมันก็แลบลิ้นนะ กี้ถอยถอยถอย กี้ถอยมาถอยมาถอยมาแล้ว อ๋อนี่เราเจอแล้ว เนี่ยเราเจอแล้ว โอ้คือมันต้องมากินหนูกินอะไรสักอย่างเลยล่ะ นะ แบบนี้แหละคือบางทีไม่ได้ทำรั้วนะไม่ได้ทำรั้วยังไม่ทำรั้วบ้านรั้วอะไรมันก็ มันควบคุมดูแลยากนะว่าจะตอกรั้วทำรั้วก่อน อืม เร็วเร็ว ดีนะมันกระตุกก่อนดีนะเราสัง คือกล้องมันซูมไม่ชัด อีกอย่างหนึ่งก็คือ แบบอาจจะหนีน้ำท่วมด้วยเพราะว่าฝนตกนะฝนตกน้ำท่วมทุ่งนาหลายอย่าง นู่นน้ำท่วมทุ่งนานะเพราะฝนตกช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะขึ้นมาหลบ ขึ้นมาหลบฝนและอย่างหนึ่งมันก็มีหนูมีอะไรขึ้นมาด้วย เสียวนะผมไม่ได้จะ ไม่ได้ใกล้ชิดงูมานานแล้ว นะ ก็เสียวๆอยู่ ก็เป็นงูที่เขามากินหนูเนี่ยแหละ เดี๋ยว ผมต้องพร้อมก่อน ดูแล้วคิดว่าจะเป็นงูสิงอะล่ะ เพราะว่าตาโตๆตาจะโตๆน่าจะกินหนูหรือกินอะไรไป นะ งูสิง งูสิงแต่ก็ไม่ประมาท